สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Naree Handmade นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักแผ่น grannysquare ค่ะ โดยแผ่น grannysquare นี้จะมีรูปหัวใจสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะค่ะ เราจะใช้สีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ วัสดุที่ใช้ถักในวันนี้จะเป็นเชือกฟอกค่ะ ขนาด สอง มิลนะคะ ส่วนเข็มโครเชต์ก็จะเป็นเบอร์ สี่ทับศูนย์ ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้วัสดุอื่นในการถักได้เช่นกันนะคะ สำหรับการถักแผ่น grannysquare วันนี้ก็จะมีวิธีการถักกันหลากหลายนะคะ มีทั้งการถักโซ่ ถัก single crochet หรือว่าควักธรรมดา หรือว่าลาย X นะคะ แล้วก็ถัก half double crochet half double crochet ก็คือเป็นลักษณะของการถักคล้ายๆ double crochet หรือพอหนึ่งคอนะคะ คือพันหัวเข็มเช่นกัน แต่ว่าเวลาเกี่ยวเชือกลอดนี้จะเกี่ยวเชือกลอดทั้งสามห่วงทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีการถัก double crochet หรือว่าเป็นการถักที่เราจะเรียกเป็นสัญลักษณ์เป็นลาย F นะคะค่ะ จากนั้นก็เป็นลักษณะของการถักโดยแรกเริ่มนี้เราก็จะถักเป็นรูปหัวใจตรงกลางก่อน โดยที่เราจะถักสองแถวนะคะ อันนี้คือแถวที่หนึ่ง แล้วก็แถวที่สองค่ะ จากนั้นเราก็ตัดเชือก แล้วก็มาถักสีขาวเป็นขอบข้างนอกต่อ สีขาวนี่เราถักสามแถวนะคะ อันนี้ก็คือแถวนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง โดยก็จะมาจัดรูปทรงให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็ถักแถวที่สองต่อแถวที่สองของสีขาวนะคะ ส่วนจำนวนแถวที่จะถักนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยว่าอยากจะได้ขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ ให้เชือกเส้นสั้นอยู่ด้านล่างค่ะ จากนั้นก็จิ้มเข็มเข้าไปในห่วงเกี่ยวเชือกขึ้นมา ถักโซ่สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามครั้งนี้เรานับเป็น double crochet หนึ่งหลักค่ะ จากนั้นเราก็พันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง แล้วก็เกี่ยวเชือกลอดอีกสองห่วงค่ะ อันนี้เราเรียก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนะคะ จากนั้นถัก double crochet อีกหนึ่งครั้งค่ะ รวมกับโซ่สามที่เราถักครั้งแรกก็เป็นสามหลักนะคะ ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก double crochet สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ถักตามแบบนี้รวมเป็นสี่ชุดนะคะ ตอนนี้เราถัก double crochet สามหลักมาครบสี่ชุดโดยมีโซ่สองขั้นนะคะ สามหลักโซ่สอง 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 สามหลักนะคะ ตรงโซ่สองนี้ก็จะเป็นมุมค่ะ ทีนี้เราก็จะจบแถวด้วยการถักโซ่ สอง วิธีจบแถวคือเราจะลอดห่วง ในโซ่ที่สามของหลักแรกนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา จากนั้นก็เอาห่วงข้างนอกลอดเข้ามาในห่วงข้างในค่ะ เกี่ยวเชือก ไม่ครบเอาใหม่ ค่ะ โอเค ทีนี้ด้านหลังเราก็จะเก็บปลายเชือกนะคะ ใช้เข็มถักนะคะ เกี่ยวเชือกเข้ามาในห่วงด้านหลังค่ะ เพื่อนๆจะใช้ ใช้เข็ม สอดไหมก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงเชือกให้ช่องตรงกลางเข้ามาชิดกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สองค่ะ ยังใช้สีเดิมนะคะ แถวที่สองเราจะลอดห่วงเข้าไปในหลักกลางคือหลักนี้นะคะ จิ้มเข็มเข้าไปค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างใน โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นการลอดห่วง จากนั้น เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ถัก double crochet ในมุมแรก อันนี้นะเป็นมุมที่หนึ่งนะคะ double crochet คือพันหัวเข็ม จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง ทำแบบนี้อีกเจ็ดครั้งรวมเป็นแปดครั้งค่ะ หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด จะเบียดกันนิดนึงนะคะ ลองนับดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด จะถักไปช้าๆนะคะ ต่อไปเราก็จะถักโซ่หนึ่ง เมื่อเราถักโซ่หนึ่งแล้ว เราจะถัก single crochet ในช่องมุมที่สองนะคะ นี่มุมที่หนึ่ง อันนี้มุมที่สอง เราจะข้ามตรงนี้เลยค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปนะคะ single crochet ก็คือไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข็มเข้าไป เกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดทั้งสองห่วงเลยค่ะ จากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่ง เราข้ามหลักนี้หนึ่งหลักนะคะ มาถัก single crochet ในหลักที่สองหรือหลักกลางค่ะ ตรงนี้เราจะถัก single crochet สองครั้งนะคะ ในช่องเดียวกัน แล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งโซ่ ถัก single crochet อีกสองครั้งลงในช่องเดิม เท่ากับในช่องนี้มี single crochet สี่ครั้งนะคะ แต่ว่าในระหว่างสองครั้งนั้นเราก็จะถักโซ่หนึ่งขั้นนะคะ เราถักโซ่หนึ่งต่อค่ะ แล้วข้ามหลักนี้นะคะ ข้ามหลักริมมาถัก single crochet ในมุมที่สามค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง มาถึงมุมที่สามแล้วนะคะ จากนั้นเราถักโซ่หนึ่งต่อค่ะ เมื่อเราถักโซ่หนึ่งแล้วเราจะมาถักในมุมที่สี่ตรงนี้ โดยถัก double crochet แปดหลักเหมือนข้างนี้นะคะถักให้ครบแปดหลักเลยค่ะ เราถักมาจนครบแปดหลักแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ค่ะ จากนั้นเราก็จะจบแถวเลยนะคะ ค่ะ วิธีจบแถวคือเราจะลอดห่วงในหลักที่เราเริ่มต้นคือหลักกลางนะคะ เราเริ่มต้นตรงนี้ เราก็จิ้มเข็มเข้าไปในหลักกลางเลยค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะ เอาเชือกห่วงข้างนอกเข้ามาในห่วงข้างใน เราตัดเชือกได้เลยค่ะ ดึงเชือกขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเกี่ยวเชือกไปไว้ด้านหลัง ด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกนะคะ วิธีเก็บปลายเชือกนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ อันนี้จะถักแน่นค่ะ อาจจะเก็บปลายเชือกลงมาข้างล่าง หรือว่าไปตรงไหนก็ได้ในตำแหน่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะสอดปลายเชือกได้เชือกฟอกนี้ก็จะสะดวกกว่าเชือกร่มคือเราไม่ต้องลนไฟแช็กแถวต่อไปเป็นแถวที่สามค่ะ เราจะเปลี่ยนเชือกนะคะ ใช้เป็นเชือกสีขาวค่ะ โดยวิธีถักคือเราจะเริ่มจากด้านล่างที่แหลมๆตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้มี single crochet สองโซ่หนึ่งแล้วก็ single crochet สองนะคะ เราก็จะจิ้มเข็มเข้าไปในตรงหลักที่เป็นโซ่หนึ่งค่ะ เวลาจิ้มเข็มเข้าไปนี้เราจะจิ้มเข็มเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เฉพาะแถวนี้เราจะถักเกี่ยวหลังนะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ เชือกเส้นสั้นวนมาด้านหน้าเชือกเส้นยาวค่ะ ถักล็อกหนึ่งครั้งโอเค ถัก single crochet เข้าไปในหลักเดิมนะคะ ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น single crochet หลักที่หนึ่งค่ะ ในหลักต่อไปหลักที่สองเราถักเป็น single crochet ค่ะ เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ ค่ะ หลักต่อไปเป็น half double crochet ค่ะ half double crochet คือพันหัวเข็มเหมือนกับ double crochet นะคะ จิ้มเข็มเข้าไป เกี่ยวเชือกขึ้นมา แต่ half double crochet นี้เราไม่ได้เราไม่ได้ปลดทีละสองห่วงอย่าง double crochet เราจะปลดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ปลดแบบนี้ค่ะ แต่ half double crochet นี้เราจะพันหัวเข็ม จิ้มเข็มเข้าไป เกี่ยวเชือกขึ้นมา มีสามห่วงในเข็ม เราก็เกี่ยวเชือกลอดหมดเลย ค่ะ อันนี้เป็น half double crochet นะคะ ต่อไปหลักต่อไป จะถักเป็น double crochet ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มเข้าไป เกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง ลอดอีกสาม อีกสองห่วงค่ะ เท่ากับตรงนี้ก็เริ่มต้นเป็น single crochet ในหลักแหลมๆตรงกลางนะคะ single crochet half double crochet แล้วก็ double crochet ค่ะ จากนั้นเราก็ถักโซ่สองครั้ง หนึ่ง สอง เราถักโซ่สองแล้วเราก็ถัก double crochet ใน หลักต่อไปนะคะ double crochet ถักหนึ่งหลัก ค่ะ ต่อจาก double crochet เราก็ถัก half double crochet ในหลักถัดไป หนึ่งครั้ง เกี่ยวเชือกลอดหมดเลยนะคะ เชือกที่เราตอนเริ่มต้นเราก็ถักไปนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะถัก single crochet ต่อไปห้าหลักค่ะ หลักต่อไปเลยนะคะ single crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ครบแล้วนะคะ single crochet ห้าหลักค่ะ ต่อไปเราก็จะถักต่อด้วยการถักโซ่สองนะคะ ถักโซ่สองเสร็จแล้วเราจะถัก single crochet ต่อไปสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม single crochet สามหลักนะคะ มาถึงตรงนี้ก็จะมาถึงจุดกึ่งกลางที่เรา เริ่มต้น เราก็ถักเป็น half double crochet ในรอยหยักตรงกลางนะคะ อันนี้ตอนที่เราเริ่มต้นและเราจบตรงหัวใจสีแดงนะคะ ค่ะ เราก็จิ้มเข็มเข้าไป ในหลักตรงกลางตรงนี้ เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ จะมีสามห่วงนะคะ เกี่ยวเชือกลอดทั้งสามห่วงเลยค่ะ เป็น half double crochet นะคะ ถัก single crochet ต่อไปสามหลักนะคะ จากหลังจากที่เราถักที่รอยหยักตรงกลางแล้วด้วยการเกี่ยวหลังเหมือนเดิมนะคะ single crochet หนึ่ง single crochet สอง แล้วก็ single crochet สาม ต่อด้วยการถักโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ตามด้วย single crochet ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ ค่ะ single crochet สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง single crochet ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ ต่อจาก single crochet ห้าหลัก หลักต่อไปจะเป็น half double crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดทั้งสามห่วง ต่อด้วย double crochet ค่ะ ถัก double crochet เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สอง ถักโซ่สองแล้วหลักถัดไปก็ถักเป็น double crochet ต่อด้วย half double crochet ในหลักถัดไปนะคะ เหลืออีกหนึ่งหลักค่ะ เราก็ถักเป็น single crochet นะคะ ค่ะ ครบทุกหลักแล้ว เราก็ปิดแถวค่ะ หลักแรกนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดห่วงค่ะ มันก็เริ่มเริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆนับดูนะคะ ในระหว่างที่เราถักโซ่สองนี้จะมีกี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็โซ่สอง มาตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แถวต่อไปเป็นแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่นี้เราจะถัก double crochet ตามปกติทุกหลักเลยนะคะ เกี่ยวทั้งสองเส้นค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการถักโซ่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ค่ะ ถัก double crochet หลักถัดไปเลยค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งหลักนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักก็เป็นสองหลักแล้วค่ะ สาม แล้วก็สี่ ค่ะ จากนั้นในมุมเราก็ถัก double crochet สอง โซ่สอง แล้วก็ double crochet สองค่ะ ตามด้วยการถัก double crochet ไปทุกหลักเลยนะคะ เจ็ดหลักค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก double crochet ครบทั้งเจ็ดหลักแล้วนะคะ ในมุมตรงนี้ก็ถัก double crochet สอง โซ่สอง แล้วก็ double crochet สองนะคะ ค่ะ สองด้านนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาเจอตอนจบแถวค่ะ เราถักตาม pattern มาจนถึงมุมสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อถักมาจนถึงมุมสุดท้าย ตอนนี้จะมีเหลืออยู่สามหลักค่ะ ก็ถัก double crochet เข้าไปสามหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแถวนะคะ เข้าไปในโซ่ที่สามของหลักแรกค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อันนี้เราก็จบ แถวที่สี่แล้วนะคะ ในแถวที่สี่นี้จะมีจำนวน double crochet แต่ละด้านนะคะ นับแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ค่ะ ด้านนี้ก็ สิบเอ็ด ด้านนี้ก็ สิบเอ็ด นะคะ และด้านนี้ก็ สิบเอ็ด เช่นกันค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะได้แผ่น grannysquare ชิ้นเล็ก เพื่อนๆสามารถที่จะ ตัดเชือกแล้วก็เก็บปลายเชือกได้เลยนะคะ แต่วันนี้จะถักเพิ่มอีกหนึ่งแถวเป็นแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเหมือนกับแถวที่สี่ทุกประการเลยค่ะ เพียงแต่จำนวนหลักก็จะเพิ่มขึ้น ถักโซ่สามนะคะ แถวที่ห้า ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ คือถัก double crochet ไปแต่ละหลัก มาจนถึงมุม ก็ถัก double crochet สอง โซ่สอง แล้วก็ double crochet อีกสองค่ะ หลังจากที่เราถักที่มุมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถัก double crochet ต่อมาทุกหลัก ตามที่ตรงกับข้างล่างนะคะ เมื่อเราถัก double crochet มาทุกหลักแล้ว มาถึงมุมเราก็ถัก double crochet สอง double crochet สองในมุมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถักแบบนี้ต่อมา มาจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เราถักตาม pattern มาเรื่อยๆ มาจนถึงหลักสุดท้ายคือหลักนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะถักต่อ ถักสีขาวนี้ต่อขอบข้างนอกอีก ก็ปิดแถวในโซ่ที่สาม ของหลักแรก แล้วก็ถักต่อขึ้นไปตาม pattern ทุกอย่างเลยค่ะ แต่อันนี้จะถัก ตรงนี้ที่เป็น double crochet ต่อขึ้นมาแค่สองแถวนะคะ เราก็ตัดเชือกได้เลย ตัดเชือกแล้วเราก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแถว โดยการเกี่ยวเชือกไปที่หลังห่วงของ หลักที่สองนะคะ อันนี้หลักแรกที่เป็นโซ่สาม อันนี้หลักที่สอง เกี่ยวเชือกเข้าไป ลอดบนหัว ของหลักที่สองแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้เข็มสอดไหมก็ได้ค่ะ โอเค จากนั้นก็จะพาดเชือกมาด้านหน้า ในห่วงนี้ก็จะพาดผ่านโซ่ที่สาม โซ่หนึ่งสองสามตรงนี้นะคะ สามโซ่ พอพาดมาด้านหน้าเราจะเกี่ยวเข้าไปไว้ด้านหลังห่วงของโซ่ หลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวลอดในห่วงเล็กๆข้างหลัง เข้าไปในห่วงข้างบนแบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค ก็ได้แล้วค่ะ ด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดเชือกได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้รูปทรงออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อถักเสร็จแล้วเราก็จะได้จำนวนดับเบิลโครเชต์ในแต่ละด้าน สิบห้า หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ค่ะ ทุกๆด้านนะคะ ก็จะได้ สิบห้า หลักเช่นเดียวกันค่ะการถักแผ่น grannysquare เป็นรูปหัวใจดวงเล็กๆตรงกลางของเรานี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ Naree Handmade มาโดยตลอดค่ะ นารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ